สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับไขมันชนิดหนึ่ง ซึ่งไขมันชนิดนี้ถูกพูดถึงกันเยอะแยะมากมายว่ามันคือตัวปัญหามันก่อปัญหาต่างๆในร่างกายของเรา แต่ปัญหาที่มันสร้างเนี่ยและหนทางในการที่เราจะได้มันเข้าสู่ร่างกาย มันอยู่แถวไหนกันบ้างกับไขมันทรานส์ไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับปาท่องโก๋ที่กินตอนเช้าๆอร่อยนะบางคนกินกับกาแฟอะไรก็มีตอนเช้าๆนะครับแทนอาหารเช้าเลย
อืม ครับ
ได้จากการที่ไปซื้อมาจากตลาด ที่ตลาดก็พ่อค้าแม่ค้าเขายืนทอดปาท่องโก๋กันในกระทะใบใหญ่ๆน้ำมันท่วมเลยเต็มหมดเลยนะครับ น้ำมันเหล่านั้นไม่รู้ว่าที่แท้แล้วพ่อค้าคนที่เป็นคนทอดปาท่องโก๋ใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือเปล่า
อืม
แต่น้ำมันเป็นคณะเลยคงไม่มีพ่อค้าคนไหนที่ใจถึงขนาดว่า ทอดทั้งวันนี้แล้วเททิ้ง พวกนี้เอาน้ำมันใหม่มาทำอีกนะครับ คงมีการทำซ้ำทอดซ้ำกันอยู่นั่นแล้ว ในกระทะนั้น เอามาทำเกิดศึกษาวิจัยในห้องแลบพบว่ามีน้ำมันทรานเพียบเยอะเต็มที่เลย เป็นปัญหามากเลยนะครับ องค์การอนามัยโลกประกาศว่าทรานเป็นผู้ร้าย ในแง่ของอาหารที่ชนิดที่เป็นไขมันที่สำคัญมากเลยเพราะมันจับตามหลอดเลือดเราทำให้หลอดเลือดตีบตัน
ครับ
ได้เยอะ ไปจับตามหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจต่างและอาการอื่นอีกหลายอย่างเลยที่เกิดโทษกับร่างกายได้นะครับ ถามว่าไขมันทรานส์เกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดเพราะว่ามนุษย์หวังจะรวยเร็ว แล้วก็หวังจะกินของที่อร่อยกรอบๆเคี้ยวแล้วมันกรอบๆ ทั้งการลดต้นทุนของสินค้าที่จะผลิตไปขายบวกกับต้องการทำให้เกิดการกรอบจะได้โดนใจผู้ซื้อ พ่อค้าจึงตัดสินใจใช้ไขมันชนิดที่เป็นเรียกว่าทรานส์ ไขมันทรานส์เกิดจากการที่เอาน้ำมันพืช มาพ่นแก๊สไฮโดรเจนใส่น้ำมันนั้น ผลตามมาคือเกิดน้ำมันนั้นแข็งขึ้นเป็นเนื้อที่แข็งขึ้นนะครับ เอาไปทอดอะไรก็ตามแต่มันก็จะกรอบ
อืม
เพราะมันอยู่ในอุณหภูมิที่เรานั่งกินที่บนโต๊ะอาหารเนี่ยหรือกินในโซฟานั่งดูทีวีเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิห้องมันเป็นอุณหภูมิที่เป็นปกติไขมัน ทั่วไปจะกลายเป็นน้ำ ของจะไม่กรอบ แต่ถ้าใช้ทรานมาทอดเนี่ย อาหารที่ทอดแล้วมันจะกลายเป็นของที่แข็งๆอยู่ ก็ยังกรอบอยู่เสมอ
อ๋อ
อันนี้ท่านฟังคงเห็นภาพได้นะครับว่า ทอดด้วยน้ำมันที่เป็นทราน มันย่อมกรอบนาน
ครับ
ฉะนั้นคนก็เลยแอบไปใช้ทรานในการนำมาทอด อาหารเพื่อขาย จะได้กรอบๆตามใจผู้กิน
อืม
แถมต้นทุนต่ำมากเลยครับเพราะใช้น้ำมันพืชเป็นต้นวัตถุดิบ เพียงพ่นแก๊สไฮโดรเจนใส่เข้าไป ก็จะเปลี่ยนไปเป็นทรานส์เป็นไขมันชนิดที่เป็นเนื้อเหนียวๆแข็งๆได้แล้วนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญ
อืม ครับ
ในทั่วๆไปก็มีการใช้น้ำมันทรานส์อีกหลายรูปแบบนะครับเช่น พ่อค้าขายโรตีตามปั๊มน้ำมัน
อ่า
เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาก็เอาน้ำมันที่เอาตะหลิวจักจั่วเอาน้ำมันที่แข็งๆ ในถ้วย เอามาใส่กระทะแล้วก็ทอดแผ่นโรตี ไอ้ที่แข็งๆเหนียวๆนั่นเรียกมาการีนครับ
ครับ
มาการีนก็คือไขมันที่เกิดจากการเอาน้ำมันพืชเป็นวัตถุดิบ พ่นแก๊สไฮโดรเจนใส่เข้าไปก็กลายเป็นน้ำมันพืชที่แข็งขึ้นเรียกว่าเนยเทียม หรือมาการีนนั่นเองนะครับ
อืม แสดงว่าการที่เกิดขึ้นของทรานนะครับคุณพ่อครับก็มีได้2ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน2วิธีการใหญ่ๆด้วยกันวิธีที่1แบบตั้งใจเลยพ่นไฮโดรเจนใส่เข้าไปได้ทรานส์แน่นอนเอาไปใช้ได้เลยทำอาหารกรอบ อร่อยแน่นอนแต่วิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เราไม่ได้ตั้งใจก็คือใช้น้ำมันทอดซ้ำทอดซ้ำทอดซ้ำเป็นเวลานานๆก็จะทำให้เกิดทรานส์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้ง2อันสุดท้ายผลลัพธ์ได้ทรานส์ทั้งคู่คนที่ประสบปัญหาคือคนซื้อมากินนั่นเองผู้บริโภคอย่างเราเราที่ซื้อมากินแล้วเราไม่รู้ของมันก็อร่อยด้วยกินก็อร่อยปากเพราะฉะนั้นความรู้ที่เรานำมาเล่าให้ฟังวันนี้เพื่อให้คุณผู้ฟังได้รู้ว่าเฮ้ยต้นเหตุของทรานส์มีอะไรบ้างแล้วเราจะเลือกมันได้อย่างไรจะหลบมันได้อย่างไรใช่ไหมครับ
หลบ น้ำมันที่เป็นของที่เป็นเรียกว่ามาการีน นะครับหรือเนยเทียม นะครับเพราะนั่นคือทรานส์ล้วนๆเลย เมื่อมาทอดอาหารท่านจะได้กินน้ำมันไขมันที่เป็นทรานส์ซึ่งดูดซึมเข้าร่างกายแล้วจะไปจับไปเกาะตามหลอดเลือดทั่วร่างกายกลายเป็นโรคกับเราแน่ๆอันนี้หลบให้ดีนะครับ เลือกใช้ถ้าจะทอดจริงๆใช้น้ำมันพืชธรรมดาธรรมดาดีกว่า ยอมให้กรอบน้อยสักนิดนึงหรือใช้เนยไปเลยที่เรียกว่าชีสนะครับ
ครับ
เนยแท้ๆที่ทำจากนม ถ้ามาการีนหรือเนยเทียมเนี่ยทำจากน้ำมันพืช
อืม
ต้นทุนมันต่างกันมากเลยแต่ว่า ของเสียที่เกิดขึ้นนั้นที่เรียกว่าทรานส์ทำร้ายร่างกายมหาศาลเมื่อเทียบกับเนยแท้ๆ หรือ ผัดจากน้ำมันพืชที่เกิดผลเสียน้อยกับร่างกายมากนะครับ
โอเคครับและทั้งหมดนี้คือความรู้เกี่ยวกับไขมันทรานส์ที่เรานำมาเล่าให้ฟังเพื่อทุกท่านจะได้จัดการหลบเลี่ยงแล้วก็เลือกใช้ได้ถูกวิธีด้วยนะครับจะหลบอย่างไรให้เราปลอดภัยคนในครอบครัวปลอดภัยเพราะการกินคือความสุขของครอบครัวและอาหารควรจะกินให้เป็นยาด้วยหลบให้เป็นเราจะปลอดภัยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับติดตามเราสองพ่อลูกว่ามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาจากกันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ